สาธุ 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 ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ ขอให้มีโชค มีลาภด้วยเถิดค่ะ ค่ะนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ เราเองนะคะก็จะต้องเป็นเครื่องผลิตสิ่งที่ดีนะคะ เมื่อตัวเราเนี่ยเป็นเครื่องผลิตสิ่งที่ดีนะคะ สิ่งที่ดีนะคะ ย่อมดึงดูดสิ่งที่ดีเข้าหากันค่ะ ถ้าเราอยากเป็นคนมีโชคมีลาภนะคะ เราก็จะต้องทำตัวเองเนี่ยให้เป็นผู้ที่ดึงดูดโชคลาภนะคะ ซึ่งโชคลาภเนี่ยเป็นสิ่งมงคลนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำตัวเรานะคะ ให้เป็นบุคคลนะคะที่มีสิริมงคลค่ะ บุคคลที่มีสิริมงคลนะคะก็คือบุคคลที่มีความดีนะคะ มีบุญนะคะ ก็จะเป็นบุคคลที่มีสิริมงคลค่ะ ก็จะดึงดูดโชคลาภมาได้นะคะ โดยการที่เรานะคะจะทำตัวเรานะคะ ให้เป็นบุคคลนะคะที่เป็นสิริมงคลก็คือเราก็จะต้องหมั่นสั่งสมความดีนะคะ หมั่นสร้างบุญนะคะ หมั่นภาวนานะคะ โดยการเชื่อมกระแสบุญนะคะกับพุทธมนต์ค่ะ ซึ่งพุทธะนะคะท่านเป็นผู้ที่รู้รอบนะคะ แล้วก็มีบุญบารมีนะคะ เราก็จะต้องเชื่อมกระแสบุญกับท่านนะคะ อาจจะบริกรรมภาวนานะคะ สัมมาอรหังนะคะ ด้วยถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ก็จะเป็นการเชื่อมจิตเชื่อมใจของเราให้อยู่กับพระรัตนตรัยนะคะ พอเวลาที่เราเนี่ยมีพระรัตนตรัยคุ้มครองแล้วนะคะ สิ่งดีๆย่อมบังเกิดค่ะ ไม่ว่าจะในทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ย่อมสำเร็จได้โดยง่าย ๆนะคะ และชีวิตนะคะจากที่เคยลำบากนะคะ หรือมีอุปสรรคนะคะ ทุกอย่างก็จะค่อยๆเบาบางลงค่ะ จากสิ่งที่ไม่ดีนะคะ มากก็จะค่อยๆน้อยลงนะคะ จากหนักเป็นเบา จากเบาเป็นหายนะคะ คนที่ชีวิตดีขึ้นอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปยิ่งๆขึ้นเลยนะคะ ก็จะสามารถนะคะใช้บุญต่อบุญค่ะ ใช้โชคใช้ลาภในการต่อโชคลาภได้นะคะ ซึ่งเจี๊ยบก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่ได้หมั่นตั้งใจนะคะ สะสมบุญค่ะ เจริญกรรมฐานนะคะ ฝึกกำลังของจิตโดยการบริกรรมภาวนาสัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมาอรหังนะคะ ให้ใจของเรานะคะเชื่อมอยู่กับพุทธมนต์นะคะ แล้วก็จะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับทุกคน แล้วก็มีโชคลาภด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ